ครับท่านกำลังชมรายการป้องป่วยกับผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสูงหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการนี้ส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง เรามีรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตีห้า มีปัญหาอะไรโทรไปฝากคำถามไว้ที่ 13 สยามไทยได้นะครับ เมื่อกี้นี้เราพูดถึง <coughs> การรับประทานยาถ่าย แล้ว ทำไมวันรุ่งขึ้นของอีกวันนึงไม่ถ่าย ก็ผมพูดเร็วๆทำให้อาจจะฟังแล้วไม่สับสนนะ มาพูดทบทวนช้าๆอีกทีหนึ่ง ถ้าเรารับประทานยาถ่ายแบบกระตุ้นนะครับ มันไม่ได้กระตุ้นเฉพาะลำไส้ใหญ่มันกระตุ้นลำไส้เล็กด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะบีบ ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่มันจะบีบอาหารที่ลำไส้เล็กกินเข้าไป ยังย่อยไม่สมบูรณ์ก็ถูกไล่บีบลงมารวมกับ กากอาหารที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ นะ พอเรากินไปมันก็จะมาไล่มาอยู่ที่ลำไส้ใหญ่หมด พอวันรุ่งขึ้นแต่เช้าเราถ่าย มันก็จะถ่ายอาหารที่อยู่ในลำไส้เล็กที่ถูกบีบมารวมในลำไส้ใหญ่ออกมาหมด นะครับ ก็แปลว่า พอรุ่งขึ้นอีกวันไม่มีกากอาหารพอจะ ให้ปั้นเป็นก้อนอุจจาระได้มันก็ไม่ถ่าย พอไม่ถ่ายเราก็เฮ้ยไม่ถ่ายแล้วก็กินยาถ่ายอีก แต่กินยาถ่ายคราวนี้ อาจจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่ากากอาหารที่เรารับประทานอีกวันหนึ่งมันอยู่ในลำไส้เล็ก แล้วมันก็ยังไม่ปั้นเป็นกากนะ พอต้องอีกวันหนึ่งนู่นน่ะ มันถึงจะถ่ายออก เราก็กังวลเอ๊ะ กินยาถ่ายแล้วยังไม่ถ่าย นะ ก็ทำให้เรากังวล ก็กลายเป็นกินยาถ่ายมันทุกวันเลยก็กลายเป็น บางวันก็ถ่ายบางวันก็ไม่ถ่าย ก็เกิดจากอันนี้ครับว่าที่ยาถ่ายมันออกฤทธิ์มันบีบเอา อาหารที่กินในลำไส้เล็กยังย่อยไม่หมดเลยมันบีบลงมากลายเป็น กากอาหารผสมอยู่ในลำไส้ใหญ่และลักษณะที่มันไม่ใช่กากอาหารเนี่ยครับ จะทำให้ก้อนอุจจาระในลำไส้ใหญ่มีไม่พอ ก็ทำให้เกิด คือถ่ายไม่สบายว่างั้นเถอะ บีบตัวจะถ่ายแต่ถ่ายไม่มีอะไรออก เพราะกากอาหารมันไม่พอ แต่อย่างนี้ครับ <coughs> พอ กินยาถ่ายแล้ววันรุ่งขึ้นไม่ถ่ายแล้วกินยาถ่ายเข้าไปอีก กินอย่างนี้วนไปเวียนมาก็จะติดยาถ่าย นะ ก็ ให้ระมัดระวังนิดนึงละกันนะ แล้วเสร็จแล้วเราพูดถึงการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เทียบกับคนที่ ใช้ถ่าย สวนทวารธรรมดา อาจจะสวนด้วยอีนิมาของฝรั่งที่ทำมานะครับ เป็น ส่วนมากก็เป็นน้ำเกลือแหละ น้ำเกลือผสมกลีเซอรีนทำให้ถ่ายเหลวถ่ายสบายนะ ก็มาบอกว่า การกินยาถ่ายการสวนทวารต้องระวังนิดนึง ถ้าหากเกิดท้องผูกจากไส้ติ่งอักเสบหรือลำไส้อักเสบ แล้วเราไปกินยาถ่ายยาระบาย <laughs> อาจจะไปเร่งทำให้พวก ไส้ติ่งอักเสบแตกนะครับ เกิดจากการรัดตัวของลำไส้ไส้ติ่งเกิดแตกขึ้นมานี่อันตรายอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ควรระมัดระวังเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ ผู้สูงอายุมักจะท้องผูกง่ายนะ แล้วก็มักจะท้องผูกเป็นนิสัยนะครับ การแก้ไขท้องผูกตอนนี้ เอาฉบับย่อก่อนแล้วก็ อาจจะพรุ่งนี้ผมนำเสนออีกทีหนึ่งนะ ก็รับประทานอาหารที่มีกากมากๆนะ พวกผักผลไม้ ดื่มน้ำให้ได้วันละ8แก้วเช้าตื่นมาก็2แก้ว ก่อนอาหารหลังอาหาร1ชั่วโมงครั้งละ1แก้ว นะ ก่อนอาหาร1แก้วหลังอาหาร1แก้ว3มื้อได้6แก้ว รวมกับน้ำ2แก้วตอนเช้าได้8แก้วพอดีแล้วครับนะ การสร้างนิสัยอย่างเนี้ย คือต้องสร้างนิสัยการถ่าย ตรงเวลาเสมอ ร่างกายก็จะจำได้มันก็จะถ่ายได้ตามเวลา อันนี้อาการท้องผูกก็จะดีขึ้น ตามลำดับนะครับ อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า สำหรับลูกหลานที่ดูแลผู้สูงอายุมากๆที่ท้องผูกนานหลายวันถ่ายทีหรือ ต้องสวนอุจจาระบ่อยๆนะ อาจจะมีวันหนึ่งอุจจาระออกมาเป็นน้ำ นะ ถ่ายบ่อยจนคิดว่า ผู้สูงอายุท้องเสียนะ จะบอกเราควรจะบอกอย่างนี้ครับว่า บางทีการท้องเดินเนี่ยนะ อาจจะต้อง ให้ยาแก้ท้องเดินทุกครั้งคืออย่างนี้ครับพออายุมากแล้วนะบางที ทำการสวนทวารหรืออะไรก็ไม่มีก้อนอุจจาระออกมาหรอกมีแต่น้ำออกมาแล้วก็บางที ก็ พูดถ่ายออกมาไม่มีกากมีแต่น้ำ ทำให้เราคิดว่า ผู้ใหญ่ท้องเสียไปเอายาแก้ท้องเสียมากิน ไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ที่จริงๆมันอาจเกิดจาก ผู้ใหญ่ นะฮะอายุมากแล้วท้องผูกเนื่องจากลำไส้ไม่มีแรงอย่างว่านี่แหละครับ จะมีก้อนอุจจาระขังอยู่ในลำไส้ใหญ่เป็นจำนวนมากเลย แล้วพอมันเต็มที่อุจจาระพวกนี้ก็เกิดการบูดเน่า นะครับ เป็นน้ำไหลออกมาคล้ายๆท้องเดินแต่เมื่อตรวจ เข้าไปในลำไส้ใหญ่จะเห็นว่ามีก้อนอุจจาระเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อสวนล้างลำไส้ใหญ่ ด้วยสวนล้างลำไส้ใหญ่ก็จะมีกากอุจจาระพวกนี้ออกมาเยอะแยะหมดเลยฮะ นะครับเพราะฉะนั้นผู้สูงอายุอายุมากๆท้องผูกมากๆ ถ้ามีอาการท้องเดินอาจจะไม่ท้องเดินอาจจะเพราะมีก้อนอุจจาระ ที่บูดเน่า จนกลายเป็นน้ำไหลออกมาน่ะไอ้นี่อย่างนี้ครับ ส่วนมากจะ เหม็นมากเลย <laughs> เหม็นเท่าๆกับที่เรา ใช้บริการสาธารณสุข ที่มาดูดซ่วมบ้านเรา มันอันเดียวกันเลยครับกากอาหารที่ ตกค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่นานๆก็เหมือนกับกากอุจจาระที่อยู่ในโถอยู่ ในบ่อเกอะทั้งนั้นนะครับเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องนี้มากๆสำหรับผู้สูงอายุ อันเนี้ย ก็เข้ามาในของเราชมรมคนรักสุขภาพ79อโดยเฉพาะ ดร.ฮิโรมิชินยะท่านแนะนำให้ทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เช้าเย็น ให้อาหารกากอาหารที่ กากอุจจาระที่ตกค้างอยู่ตามผนังลำไส้ใหญ่มันก็จะไม่มี ใช่ไหมครับเพราะว่ามันถูกขับออกมา เป็นประจำเช้าเย็นอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องหนึ่งที่การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟต้องเข้าใจนะครับ เวลา เราจะทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เราควรฝึกเป็นนิสัย คือการสวนตามเวลา ก่อนจะสวน ควรจะนั่งถ่ายให้เรียบร้อยก่อน นะครับ นั่งถ่ายสัก คือเบ่งถ่ายสัก5 นาทีก่อน ถ้าหากส่วนมากก็ทำไปเรื่อยๆมันก็จะมีอุจจาระถ่ายออกมา หลังจากอุจจาระเสร็จสับค่อยสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเข้าไปใหม่ แล้วท่านก็จะพบความแปลกประหลาดมหัศจรรย์ว่าเมื่อกี้ถ่ายเรียบร้อยแล้วแต่เวลาสวนแล้วยังมี อุจจาระออกมาเยอะแยะอีกอย่างนี้นะครับต้องเข้าใจได้นะ ไม่อย่างนั้นก็ยุ่งยากพอสมควร แล้วก็มีเรื่องหนึ่งว่าบางทีบางคนสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแล้ว ถ่ายแล้วไม่เห็นมีก้อนอุจจาระออกมาเลยมีแต่น้ำเหลวๆน้ำออกมาเฉยๆมันอาจจะมีกรณีอย่างนี้ครับ อาจจะมีก้อนอุจจาระที่แข็งปึกปักอยู่ตามผนังลำไส้แล้วมันยังไม่ออก นะ ก็ใจเย็นๆอาจจะสวนอีกสักหนึ่งครั้ง แล้วก็ ถ้าไม่ออกมาก็ปล่อย พรุ่งนี้ทำใหม่แล้วมันก็จะออกมาเองอะครับ นะ ใจเย็นๆว่าไม่อย่างนั้นก็เรื่องราวก็จะเยอะ เยอะแยะหมดนะ สำหรับผู้สูงอายุ อาการท้องผูก เป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็ก เน้นอีกทีหนึ่งนะ <coughs> สำหรับที่เราให้ เด็กจ้างเด็กมาดูพ่อแม่ที่สูงอายุนะครับ ต้องคอยถามด้วยนะถ้าเกิด เด็กคนดูแลบอกว่าคุณลุงท้องเสียคุณป้าท้องเสียถ่ายเป็นน้ำเนี่ย อาจจะไม่ใช่ เรื่องถ่ายเป็นน้ำละ ไม่ใช่ไปกินยาไม่ให้ถ่ายอย่างนี้ครับ อาจจะเกิดจาก ท่านท้องผูกนานจนก้อนอุจจาระมันอุดตันในลำไส้ใหญ่เต็มไปหมดแหละ นะครับ พอ อุจจาระที่ค้างอยู่ในลำไส้นานๆมันก็เกิดการบูดเน่า พอมันบูดเน่าเมื่อไหร่มันก็จะมีน้ำในอุจจาระที่บูดเน่านะครับมันไหลออกมา ก็คล้ายๆเป็นถ่ายเหลว แต่ไม่ใช่ ไอ้เจ้าน้ำพวกนี้มันจะเหม็นมากเลย <laughs> เพราะมันเกิดจากการบูดเน่าของ อุจจาระก้อนอุจจาระอีกทีหนึ่งนะ ก็ให้ดูแลให้ดี เพราะนี้ ถ้าหากไป ดูแลกันก็อาจจะให้สวน ล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ แล้วบางคนที่เขาไม่ ศรัทธาเขาก็ใช้น้ำหรือไปซื้อ เจ้า ยาสวนทวารของสูตรของแพทย์แผนปัจจุบันมาใช้นะครับ ก็ว่ากัน เป็น แล้วแต่คิดของใครของมันนะไม่มีใครดีกว่าใครนะไม่มีใครอ้างแต่ว่า ทำให้ลำไส้ใหญ่ไม่มีอุจจาระตกค้าง จะดีที่สุดสำหรับสุขภาพ นะ ก็ เนี่ยเป็นเรื่องราวที่จะเล่าให้กันฟัง สำหรับหัวข้อเรื่องท้องผูก โดยย่อๆก็จะมีแค่นี้ครับ เรามีเวลาอีกสัก15 นาที ผมอยากจะเล่าเรื่องสัพเพเหระให้ฟังหน่อยหนึ่ง อันนี้ เฉพาะตนเฉพาะตัวที่ถามมาบ่อยๆเดี๋ยวผมก็จะพูดบ่อยๆให้จะได้เข้าใจนะครับ รายการ Pongpuai ผมจะแนะนำตัวว่าผมเป็นเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์ และต่อคำว่าหมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย ไอ้ตรงนี้ครับ เพราะว่า <coughs> แต่เดิมเนี่ย สมัยก่อนเราไม่มีแพทย์แผนปัจจุบัน เรามีแต่หมอ นะ หมอเนี่ยคือหมอไทย หมอที่รักษาโรคด้วยสมุนไพรไทย ก่อนรัชกาลที่5นะ เราก็ใช้หมอไทยเนี่ยครับ คือพญาพิษณุประสาทเวชเนี่ย ท่านบอกว่ากุลบุตรกุลธิดาทั้งหลายที่อยากจะ มาประกอบโรคศิลปะ แบบแพทย์แผนไทยเนี่ย จะต้องรู้ เรียนรู้ สมุติฐานโรคอะไรต่ออะไรที่จะ สามารถตรวจวินิจฉัยโรคได้และสามารถ ปรับแต่ง คือตั้งตำรับยา รักษาโรคแต่ละโรคได้ อย่างชำนาญจึงจะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นหมอ ยา <laughs> เป็นหมอยา แล้วก็ ผู้ที่เป็นอย่างเนี้ย ส่วนมากอาจจะต้องไม่ต้องมีใบประกอบอะไรอะไรทั้งนั้นแหละชาวบ้านเขารู้ ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาเขาจะเรียกว่าหมอ นะ เรื่องยาก็หมอยาหมอรักษาคนนะครับ ถ้าหากพวกที่ เก่งในการฝึกช้างนะก็เรียกว่าหมอช้าง ถ้าหากเป็นผู้รู้ กฎหมาย ก็เรียกหมอความ เราจะเรียกอย่างนี้ครับ ตอนนั้นเราไม่มีสับสนเพราะว่า หมอก็คือผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละสาขา จนมีแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามาเนี่ย แพทย์เขาก็เรียกตัวเขาเองว่านายแพทย์ ก็คือเวชปามาจากเวช เวชเราเปลี่ยนเป็นแพทย์เป็นนายแพทย์ แต่เนื่องจากนายแพทย์ของแพทย์แผนปัจจุบันเขารักษาคนด้วย หมอ ชาวบ้านก็เรียกเป็นหมอไงพอรักษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาก็หมอ มันก็เลยไม่ถูกแยกออกจาก หมอแผนไทยอยู่ได้ พอกลายเป็นฉบับปัจจุบันเนี่ย พอแพทย์แผนไทย เริ่มมีมากขึ้นมีใครๆรู้จักมากขึ้น ก็ จะให้แพทย์แผนไทยเรียกตัวเองว่าอะไร ก็เรียกตามเรียกว่าหมอ ตามสิทธิ์ ตามเรื่องตั้งแต่มีประเทศไทยมา อย่างที่พระยาพิษณุประสาทเวชท่านว่านะเห็นไหม ว่าคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องยา กลายเป็นว่าหลังๆเนี่ย หมอไทย พอเรียกว่าหมอเนี่ย ผู้คนมักจะว่าเฮ้ย มันไม่ใช่หมอแผนปัจจุบันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็บางคนก็ ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าหมอเลยซ้ำเริ่มเรียกเป็นอาจารย์เป็นอะไรก็ว่ากันไปซึ่ง ถ้าใครติดตาม ที่วิทยุสุมาอยู่ในวิทยุ ที่เป็นผู้มี จดทะเบียนมีใบประกอบโรคศิลป์เป็นแพทย์แผนไทย เขาก็เรียกตัวเองว่าเขาเป็นหมอตลอดแหละนะ ก็อาจจะเป็นค่อนแคะนินทาแต่ว่าเป็น เรื่องราวที่แพทย์แผนไทยเรียกตัวเองตั้งแต่นานนานมาแล้ว แล้วผมก็ ในฐานะ ถ้าจะ ประกอบวิชาชีพ แพทย์แผนไทย ก็ต้องบอกว่าเป็นหมอสุวัฒน์ นะครับการสูดล้างพิษตับสร้างลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย ก็เป็นอันหนึ่งของวัด เขาเรียกว่าการขับพิษ การล้างพิษของปัญจกรรม อันเนี้ยเรียกว่าวัตติ ก็คือการสวนล้างพิษตับ แต่การสวนล้างพิษลำไส้ของแพทย์แผนไทยนะ เราใช้ส้มมะขาม เป็นตัวหลัก แล้วผมก็มาปรับใช้เป็นกาแฟ ใช้สมุนไพรกาแฟ แทน ส้มมะขาม เพราะว่าเรามุ่ง จาก ประโยชน์ จากการสวนล้างพิษ ลำไส้ไหนๆก็ทำแล้วก็ เอาประโยชน์หลักที่กาแฟซึมเข้าไปในลำไส้ใหญ่ นะ แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอน ซึ่งกลูตาไทโอนเป็น antioxidant ที่แรงทำลายอนุมูลอิสระได้ดี รวมทั้งสาร ก่อมะเร็งทั้งหลายเลยครับ เขาเรียก carcinogenic detoxification เลย ก็เอามาใช้นะ มันก็อย่างนี้ครับ ก็ค่อยๆว่ากันเป็นเรื่องเป็นราว ก็ขออนุญาต พูดทุกทีว่าถ้าเป็นหมอสุวัฒน์เมื่อไหร่ก็จะบอกว่าเป็นแพทย์แผนไทยเมื่อนั้นเลยครับ <laughs> ท่านจะได้ไม่ต้องสงสัย บางคนก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ผมจบเภสัชกรทำไมเรียกตัวเองว่าหมอ แต่ความจริงนะ เภสัชกรเนี่ย ถ้าอยู่ในโรงพยาบาลนะ ผู้คนเขาก็เรียกหมอทั้งนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าเราเภสัชกรมักจะนึกในใจหมอวงเล็บยา คือหมอปรุงยา อันนี้ชื่อตรงๆเลยนะครับ สมัยก่อนคณะเภสัชเนี่ย เป็นคณะที่ผลิตหมอปรุงยา นะครับ แล้วหลังๆนี่ก็พอได้ศัพท์ตัวเภสัชกรก็ใช้เภสัชกรเรื่อยมานะ ผู้ชายก็พอสำเภากอไก่เภสัชกรก็ชื่อ ผู้หญิงก็พอสำเภายอหญิงเภสัชกรหญิงก็ว่าไป นะครับ เหมือนกับ นายแพทย์นะครับนพน นยนะยอหญิงนั่นนะครับ ก็ว่ากัน พวกนี้เวลาด้วยสิทธิ์ด้วยศักดิ์ด้วยสิทธิ์นะครับทำไมมีใบประกอบโรคศิลป์ สาขานี่ จะไปเอาเป็นนพจุดข้างหน้าไม่ได้นะครับ ติดคุกเลยนะ เหมือนกันนะครับพอกรเภสัชกรเนี่ย ถ้าหากไม่อย่างนั้น ก็ เหมือนกับหลอกลวงประชาชนก็ติดคุก <laughs> ว่าจริงๆแพทย์แผนไทยเนี่ยเรียกตัวเองว่าหมอหมอเนี่ยนะครับ ถ้าหากไม่มีใบประกอบโรคศิลป์มันไม่น่าจะเรียกได้ด้วยซ้ำแต่ผมไม่รู้เขาคุมกันยังไงแล้วแต่ละ แต่ว่า เวลาผมเพื่อป้องกันการสับสน เพื่อไม่ให้คนบอกเฮ้ยทำไมเองเป็นเภสัชมาเรียกตัวเองว่าหมอวะ <laughs> ถ้าหากเรียกผมหมอสุวัฒน์ก็ต้องเป็นแพทย์แผนไทย ผมจะพูดอย่างนี้เสมอแล้วคนเรียกเขาจะได้จำได้ แล้วหลังๆนี่ก็ ไป คืออันนี้ไม่ใช่ประกอบวิชาชีพหรอกผมมีโอกาสผมก็ไป สอนน้องๆแพทย์แผนไทย บางรุ่นบางราวเรื่องการสวนล้างพิษ นะครับการดูแลสุขภาพของการทำปัญจกรรม ล้างจมูก ให้ยาถ่ายวิเลจนะ ทำให้อาเจียนนะ ก็การถ่ายท้องอันเนี้ย เวลาผม มีโอกาสผมก็จะสอนแต่เฉพาะชุดนี้ครับ นะเพื่อให้เกิด สมดุลดีลมเสมหะแล้วร่างกายก็จะแข็งแรงเอง อย่างนี้ นะครับตรงนี้แหละจึงเป็นอาจารย์หมอสุวัฒน์ แต่ก็ยังพอเป็นอย่างนี้ใจผมก็จะบอกว่าแพทย์แผนไทยทุกครั้งไป นะอันเนี้ยบ่นมาอย่างนี้สัก2 อาทิตย์แหละ เพราะว่า เริ่มมีคนถามมาแต่พอพูดไปอย่างนี้ก็จะเป็นที่เข้าใจกัน นะครับ เราถามว่าความเป็น ชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยครับ ความจริงอยู่ในขบวนการดูแลสุขภาพของ ประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะ น่าสนใจมากคือ ทำยังไงให้พวกเราทุกคนเป็นหมอตัวเอง ถ้าเราเป็นหมอตัวเองนะ เราก็จะรู้ สะสมความรู้ให้พอสมควรพอเป็นพอไป เหมือนกับที่เราว่าในหนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็ง อที่1อิทธิบาท4นะ ฉันทะวิริยะจิตตะมิมังสาเนี่ย หรือเอาของพระพุทธองค์ที่สอนให้คน ชอบมีฉันทะ ที่จะดูแลตัวเองให้มี สุขภาพที่ดีมีอายุยืนยาว เพราะก็ต้องมีวิริยะ อะไรล่ะ ก็มีขยัน ภาคเพียรอดทน หาวิธีการต่างๆเพื่อจะทำให้ร่างกาย มีสุขภาพแข็งแรงนะรับประทานอาหารที่ไม่เป็นพิษ นะครับ จิตตะก็เอาใจใส่ต่อสุขภาพอย่างตลอดรอดเรื่องเลยครับ ฉันทวิริยะจิตตะแล้วก็วิมังสาก็อันเนี้ยทบทวนให้รอบคอบ ดูแลให้ดีนะ อย่างเนี้ยเป็นเรื่องราวที่พวกเราควรจะรู้ไว้ ทุกอย่างอยู่ใน หนังสือมะเร็งทำอย่างไรไม่เป็นมะเร็งของชมรมคนรักสุขภาพ79อ ที่ผมแหละ เภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รวบรวม ขึ้นมา เห็นไหมใช้คำว่ารวบรวมขึ้นมานะครับ วิชาพวกนี้ไม่ได้ หมอสุวัฒน์ไม่ได้คิดเอง ไม่ได้ทำเองเลยรวบรวมจาก บูรพาจารย์เอามา แล้วก็มาบอกพวกเรา ผมอาจจะได้เปรียบหมอไทย บางส่วนก็คือ พื้นของความรู้ของเภสัชกรแผนปัจจุบันเนี่ย สมัยนี้หลักสูตรของ เภสัชกรเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่สมัยผมนะครับ ได้อาจารย์ ที่สอน เขาเรียกว่า พฤกษศาสตร์นะเนาะ pharmacognosy เภสัช วินิจฉัยใช่ไหม ใช่อย่างนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ pharmacognosy ก็เรียนรู้เรื่อง ส่วนภาคส่วนของสมุนไพร อันนี้เป็นเหตุที่ทำให้เภสัชกรแผนปัจจุบัน สามารถปฏิบัติคล้ายๆเภสัช แผนไทยได้นะ <laughs> ก็ อย่างนี้ครับก็แลกเปลี่ยนกันนะ เภสัชแผนไทยจะเอา ผงยามาทำเป็นเม็ดอะไรก็มาปรึกษากับเภสัชแผนปัจจุบัน ก็จะได้เม็ดยาที่สวย แล้วก็การผลิตยาให้ถูกตาม สุขลักษณะ GMP ทำให้ยาสมุนไพรเรามาได้ดีมากขึ้น ทุกวันนี้ดีจริงๆนะครับ แบบอย่างการผลิตยา แผน ยาสมุนไพรไทยอะแหละ แบบอย่างที่ดีดีดีเลยผลิตได้ยอดก็ไปดูที่ โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะ อันนั้นน่ะ พวกเภสัชแผนปัจจุบันไปอยู่ที่โน่นน่ะเก่งๆทั้งนั้นแหละครับ ใช่ไหม ก็จะทำให้วิชา เภสัชกรแผนไทย การปรุงยาไทย มันเข้าหลักเข้าเกณฑ์นะครับ ก็เริ่มมี การกำหนด เก็บยาตามแพทย์แผนไทยวันไหนเวลาไหนพระอาทิตย์ขึ้นฤดูไหน ได้ ตัวยาที่ดีมากกว่าเก่า จากที่ไม่เคยสนใจ ว่าตำรับยามันเป็นยังไงก็อย่างนี้แหละปู่ย่าตาทวดกินมาแล้วมันดี ก็ได้แพทย์เภสัชกรแผนปัจจุบันนี่แหละครับ ตามไล่วิเคราะห์หาว่ามันดีเพราะอะไรเนาะนะ ไม่ใช่ว่า มันดีเพราะว่ามันดี <laughs> เดี๋ยวนี้ เราก็สามารถรู้ได้เยอะเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง เช่นฟ้าทลายโจรมันออกฤทธิ์ยังไงอ๋อมันมีเอนโดกราฟิลินออกฤทธิ์เหมือนกับแคลแรมเนี่ยนะทำให้รักษาโรคหวัดทำให้รักษาโรคลำไส้อักเสบได้ หรือไม่ก็ขมิ้นชัน นะเราก็ใช้ขมิ้นชัน ขับลม ไปจนถึงแก้ปวดข้อโอ้โหมาถึงสมัยนี้เราก็รู้แล้วในขมิ้นชันมีเคอร์คิวมินอยด์แล้วก็ถามว่าแพทย์เภสัชแผนไทยทำไมต้องรู้ เอารู้ก็ประดับไว้ไม่ใช่ก็ถามเฮ้ยทำไมอย่างนี้อย่างงู้นรู้แต่ว่าปู่ย่าตายายใช้มาแล้ว มันหาย <laughs> แต่พอเรารู้กับแผนปัจจุบันมาผสมกัน ก็จะทำให้เรามั่นใจในการจัดยาของเรามากขึ้น นะครับ วันนี้ก็มาถึงตรงนี้เดี๋ยวพบกับเด็กชายไคญี่ปุ่นวรคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ ก็คงสวัสดีก่อนครับ